เปิดวาร์ปเมนูของหวานที่ผู้ว่าชัชชาติชอบทาน ใครสนใจเชิญตามรอย ร้านเชงซิมอีลือลั่นสถานโลกัน ตำนานความหวานกว่า หกสิบ ปี เริ่มก่อตั้งเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด โดยอากงอาม่าใช้วิธีการใส่น้ำแข็งแบบโบราณ ไม่ได้ใช้เครื่องปั่น มีขนมไม่ถึง สิบ อย่าง เมนูเด่นคือแป้งบัวลอยที่เรียกว่าอี เป็นขนมหวานแต้จิ๋วที่ใช้ในพิธีมงคลต่างๆ เช่นงานมงคลสมรส งานขึ้นบ้านใหม่ ปัจจุบันมีท็อปปิ้งให้เลือกมากถึง ห้าสิบ ชนิด ขยายสาขาไปทั่วประเทศ ล่าสุดกลายเป็นประเด็นที่หลายๆคนสงสัยและอยากรู้ว่าผู้ว่าชัชชาติได้สั่งเมนูอะไรที่ร้านขนมหวานเชงซิมอี สาขาเสาชิงช้า หลังผู้ว่าชัชชาติไปเดินสำรวจลานคนเมือง พร้อมเผยแพร่ภาพสดผ่าน เฟซบุ๊ก ไลฟ์ เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการจัดสถานที่ชุมนุมเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา โดยเมนูที่ชัชชาติสั่งเป็นเมนูเลือกอย่างราคา สี่สิบ บาท โดยเลือกท็อปปิ้ง สี่ อย่างเป็นแป้งกลม แป้งเชงซิมอี รากบัว ทับทิมกรอบ และลอดช่องสิงคโปร์ ราดด้วยน้ำกะทิสด ระหว่างไลฟ์สด แอดมินเพจชัชชาติได้อ่านคอมเมนต์ มีคนบอกว่าอยากเห็นอาจารย์ทานสลิ่ม ชัชชาติได้ยินก็ตอบทันที ไม่ใช่ นี่รวมมิตร มีแต่เพื่อน โดยร้านเชงซิมอี สาขาเสาชิงช้า เปิดทำการวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบเอ็ด โมงถึง สาม ทุ่ม วันเสาร์ถึงอาทิตย์ เวลาบ่ายโมงถึง ห้า ทุ่ม ซึ่งเวลาเปิดทำการขึ้นอยู่กับแต่ละสาขา ใครอยากลองชิมดูว่าอร่อยแค่ไหน ก็ตามไปลิ้มลองกันได้ค่ะ
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want.